สวัสดีค่ะ มาดูสิคะเขาทำอะไรกันหนุ่มๆ สวัสดีค่ะ ยังต๊อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป๊กกี้พี่โจวุธกาฬสินธุ์เฮ็ดยังนี่ทำอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป๊กกี้
เอาเพลงให้มาให้พี่วุฒิเกาให้ครับเกาดนตรีให้
เป๊กกี้
แต่งเพลงเอง
ครับผม
แต่งเพลง
ครับ
มาให้วุธกาฬสินธุ์
แล้วก็ส่งมาให้ผมดู
ครับ
เอามาให้พี่โจดูก่อน
ผมก็เลยบอกว่าให้คุยกับวุฒิดีกว่าเขามีคุณความสามารถในการเขียน
อ้าวเป๊กทำไมมีความสามารถแท้เดี๋ยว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 ชื่อเพลงอะไรขอขอดูหน่อยสิคะ
เพลงนี้ นี่ครับ ก็แล้วแต่น้อง
อ๋อจากชีวิตจริงมั้นี่
ครับ
อ๋อจากชีวิตจริงใช่ไหมเนี่ย
เป็นเพลง เขียนกับอ้ายคนหนึ่งครับอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันประมาณสองปีที่แล้วครับแต่ว่า
อ๋อก็แล้วแต่น้อง
แต่ว่ามกไว้โดนแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อคือ
อ้ายเพิ่น
คือแต่งเป็นทั้งทั้งทั้งทำนองใช่ไหมนะร้องทำนองมันบ่เนี่ย เพลงก็แล้วแต่น้อง
ทำนองมีอ้าย อ้ายอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แต่โดนนะครับก็เลยขี่มาจังซี่นะครับ
จังไหนจังเลือกให้วุธกาฬสินธุ์ร้องเนี่ย
ครับเพิ่นเป็นนักร้องนะครับ <laughs> ก็เลยมาปรึกษาเพิ่นครับ
<laughs> ก็เลยมาปรึกษาไอ้วุธกาฬสินธุ์นะคะเป็น
เพิ่นครับ เพิ่นเพิ่นมีความสามารถด้านนี้นะครับก็เลยต้องมาปรึกษาเพราะว่า
อ๋อ
ก็เลยมาสอบถามว่า ตอนนี้มันเข้ากันบ่หม้องไหนมันบ่เข้ากันไงเพิ่นเปลี่ยนให้แปลงให้นะครับครับขัดเกลาให้ครับ
อ๋อขัดเกลาให้เนาะ เพลงไหนเจ้าอ่านแล้ววุธกาฬสินธุ์เพลงไหนเนี่ย
โอเคครับ ม่วน
มันมันมันโอ้มันเปียก
ก็ ทำนองก็ม่วนอยู่แล้วครับ
กำลังขัดเกลาอยู่
อืม
เนื้อเพลงก็ม่วนครับ
อืมมันเป็นเพลงเกี่ยวกับอีหยังอ่ะ
อ่า เป็นเพลงแบบคัน สิเป็นว่าสิบ่สิอธิบายจั่งใดล่ะ
อกหักอะเนาะอกหักรักคุด
เหมือนแบบครับผมอกหักอกหักครับอกหักครับ
อ๋อ อ๋อก็แต่งแต่งแล้วก็มาให้อาจารย์วุฒิเป็นคนร้องใกล้แล้วก็มาเสนอนายห่างกันบ่คะ
ครับผม
อ๋อนั่งนั่งครบครบทีมนะคะ วันนี้นะเอามาปรึกษาฟังหรือยังคะ
ครับผม ฟังแล้วครับ
อ๋อเพลงไหนเนี่ยคะ
เนื้อหาสาระของเพลง ดีครับ ฟัง
เพลงเพลงนี้มอบให้ป้ามุกบ่
แต่ผมห้องเองนะแต่ผมห้องเองนะ
คิดไว้แล้วครับ
แต่กี่บ่ได้เกิดครับ
โอ้
อุ้ย
อ่ะแล้วแต่ว่าเพลงนี้ก็คือจะให้อาจารย์วุฒินั่นบ่แต่ว่าเป๊กจะร้องเองหรือว่ายังไง จริง ๆ แล้ว
เป๊กร้องเองมาให้วุฒิเกาให้
ก็คือให้
อ๋อแค่มาให้เกาเป็นไกด์ให้
เป็นไกด์ครับ
ครับ
ก็คือ
เป็นไกด์
ก็ผมกำลังคุยกับไมค์อยู่เพราะว่าขอราคาพิเศษจะให้เมกเอ้ยจะให้เป๊กกี้เข้าห้องอัดครับ
อาจารย์ไมค์ อ๋อ
ครับ
อาจารย์อ้าวลองไกด์ได้ไหมคะ ได้จากจากรอบแล้วเนี่ย ไกด์อ่ะให้อาจารย์วุฒิเป็นไกด์เสียงจริงเราฟังทีหลังนะคะ
เสียงผมมาแล้วครับ
อาจารย์วุฒิห้องก่อนครับ
ให้อาจารย์วุฒิเป็นไกด์ให้ก่อนไง
ไกด์ไกด์พวก มันมีอยู่มันมีไกด์อยู่แต่ว่ามันแต่ก่อนมันอัดไว้มันไม่ชัดครับ
อ๋อ มันบ่ชัดตอนนั้นเนาะ
แม่นครับอ้ายอ้ายมีรุ่นอ้ายมันอัดไว้ให้อยู่ครับมันไกด์ไว้ให้อยู่ครับ
ไปเอาเก้าอี้มานั่งข้างอาจารย์วุฒิไป
ยังยังยังไม่เสร็จเลยครับ
ไปนั่งข้างพี่ลินถ่ายคลิปไป
เออว่าเป็นยังก็ฟังไปนี่ละ เห็นเห็นอาจารย์วุฒิเราเราแต่งเพลงมาให้อาจารย์นี่เนาะเพลงนั้นเนาะโอ้โหเพลงนั้นก็ ตอนนี้คนดูกี่แสนแล้วอ่ะพี่โจ
ก็มาแรงครับพี่เจ็ด
ติดติดเก้ามาแรง
ไม่ถึงแสนแปดหมื่นเก้าหมื่น
ตกลงพี่พี่จอนนี่เขาเปลี่ยนชื่อเพลงไหม
เปลี่ยนครับ
จริงครับ
แล้วเราเอาคำว่าจอนนี่ออกกันบ่เพราะว่ามันจะไอ้นี่
คือคุยกับวุฒิเดี๋ยวค่อยรู้นอกรอบครับพี่
อ๋ออ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรคะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรคะ
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราก็อาจจะย่านดราม่านะคะเพราะว่าไปใส่ชื่อเราแบบนั้นเนาะ ชื่อเพลงเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะเสี่ยปูมาฟังเพลงนี่เป๊กกี้เขาแต่งเพลง เป๊กกี้เขาแต่งเพลงมาให้อาจารย์วุฒิดูให้แล้วก็จะมาเสนอนายห้าง นายห้างยังต๊อก
นั่นก็
เออ นายห้างยังต๊อกนะคะ เอา จัดจัดสิ
เอาจักหน่อยนะครับ
อ่ะจากน้อยนะคะท่อนฮุกท่อนเฮิกอะไรก็ว่าไป
ไม่
จริงคันน้องสิเอาลืมแรงนะครับ
อ่ะ
แรงนะ
เริ่มได้
อืม นะคะ
คันฮักบ่จริงคันน้องสิทิ่มอ้ายก็แล้วแต่ ฝากใจให้เธอดูแล หวังได้รักแท้ กลับโดนทำร้าย บ่โทษเจ้าดอกหากวันนี้ใจของเจ้าเปลี่ยนไป อยากจบเพื่อขอคนใหม่สิเลิกสิไปอ้ายก็บ่ว่า อ้ายคนบ่คือ เว้าซื่อๆซั่นเด้อน้องลา บ่อยากเห็นเจ้าบีบน้ำตาให้เว้าออกมากับอ้ายโลดสา ถ้าเขาคนนั้น ยังรอเจ้าทุกเวลา สิเปิดทางให้น้องเลิกลาแค่เว้าออกมาคำเดียวเท่านั้น คันน้องอยากลาก็ฟ้าวเว้ามาอย่าให้คาใจ คนเจ็บมันเป็นโตอ้ายมันเจ็บเกือบตายปวดใจคักแท้ บ่โทษเจ้าดอกหากวันนี้ใจของอ้ายอ่อนแอ อยากจบก็คงแล้วแต่สิเลิกสิแค่ก็แล้วแต่น้องครับ
อืมกันแล้วแต่นะคะอันนี้เป็นเป็นเป็นไกด์คร่าวๆนะ
คร่าวๆครับผม
เพลงไหนคะอาจารย์ยักษ์ตอกฟังแล้ว
โอเคครับ
บอกเลยเพลงนี้เหมาะกับพุ่มกับมากเลยอ่ะพี่โจ้มากเลยอ่ะ <laughs>
ไว้
เพราะว่าเร็วๆนี้นะคะ
เออ
พี่โจ้นะเด็กพี่โจ้มีน้ำตานะคะเพราะว่าพี่โจ้เป็นคนหล่อเลือกได้นะ
อย่า อย่าไปพลาดพิงอาจารย์เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสินั่งให้ผู้เดียวหัน
<laughs> เป๊กกี้แต่งมาให้พี่โจ้โดยเฉพาะหรือเปล่าเออ พี่โจ้มาแก้ข่าวหน่อยสิ
ผมไม่ได้จะแก้แต่ผมมีไอเดียจะทำ เอ็ม วี เพียบเลยตอนเนี้ย
เหรอ
ขยี้สุดๆอ่ะผู้หญิงร้ายๆพวกใจร้ายอ่ะ
เออ เออพวกใจร้าย
เออ
รู้สึกว่าพี่โจ้จะอกหักบ่อยเหลือเกิน
จะให้ผู้หญิงถูกทิ้งในผม
ใช่ไหมวุธกาฬสินธุ์รู้สึกว่าพี่โจ้จะมาทุกรอบพี่โจ้อกหักทุกรอบใช่ไหม <laughs> ต้องมาถามอาจารย์ยังต๊อกนี่
เอาอีกแล้ว
แล้วไม่เคยอกหักจากเธอได้ยังต๊อกอะใช่ไหม
ครับผม
เออยังต๊อกไม่เคยอกหักนะมีแต่หักอกผู้สาวนะคะ เสี่ยปุ๊ไม่รู้เรื่องอกหักนะกินอย่างเดียวนะคะเสี่ยปุ๊ฝั่งนู้นนะ
โอ้ย จังหวะกระชายเขาดังอยู่
เพลงก็แล้วแต่นะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะน้องเป๊กกี้เป็นคนแต่งกับพี่ไซคนอยู่บ้านละเวเนาะ
นามแฝงคนเซอร์ๆครับผม
คนเซอร์ๆนะคะ
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวก็ล้อเบิงก็ ต้องไปให้อาจารย์วุฒิร้องขัดร้องเก่าบางคนอันนี้คือแบบว่าแต่งขึ้นมาแล้วก็มามาอันนี้กันเลยอะค่ะยังไม่ได้ขัดเกลานะคะแต่ว่าเป๊กจะร้องเองเนาะ จัดการเอง
อันนั้นก็อีกเรื่อง <laughs> คิดก่อนครับยังไม่รู้
อืม
ที่จริงอะไรวะเต็กเนี่ยน่าจะเป็นคนห้องเอง
ใช่มันเขาเขาแต่งแต่บางเทื่อครูเพลงอ่ะเขาก็แค่อยากแต่งให้คนอื่นร้อง
เออ อือฮึ
บางคน
แมนครับ
ผมกะ เสียงกับบ่เอาไงบ่แม่นนักร้องนะครับก็เลย
เออเขาบางเทื่อเขาบ่ถึงบางเทื่อ
ครับมันมันบ่ถึงนะครับบางบางท่อนก็เลย
เออ
อืม
เขาเฮ็ดไปอะเพลงดีแต่เขาก็จะมาตินักร้องเด้นอกจากว่าเขาอยากเฮ็ดเองฟังเองอะนะ
แมน ก็คือว่า
นะครับก็อยาก เอาจริงๆก็อยากร้องเองหมดนะครับแต่
เออเ
อืม
ว่า
สียงบ่ทรง
ใน ประสิทธิภาพของเขามันบ่ได้ตรงนั้นนะครับผม
เออ
อืมค่ะ
เวลาขึ้นเสียงสูงเสียงจะขึ้นบ่สุด
ครับ
อ่ามันบ่เสียงบ่ทรง
บางเทื่อบางบางคำเขาก็เว้าออกมาบ่ชัด
บ่สุด อ่า
อืมแม่นคือลิ้นคือกัน
จังซี่นะครับ มันบ่มันบ่ทัดถ้อยทัดทัดคำนะครับ
ก็เหมือนเหมือนพี่แล้วกันแหละ เอฟ ซี เขาบอกว่าเจลินทำไมไม่ร้องเพลงอยากร้องแทบตายแต่ว่าร้องแล้วก็อยากอายเขา เสียงเขามันบ่ไปบ่ได้อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นี่ก็บ่กล้าร้องแข่งกับเราร้องข้างเราเด้ เสียงเขาฮ้องเพราะตายเสียงเราไอซื่อกระดังกว่าเขา คนเราพรสวรรค์ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
วุธกาฬสินธุ์แล้วก็มีพรสวรรค์นะ
แมน
ครับจังว่าเอามาปรึกษาเพิ่นครับ
อืม
ปรึกษาอ้ายเลาครับ
บ่ให้อาจารย์วุฒิร้องหรอกเพราะว่ามันสิเกิดข้อเปรียบเทียบนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเพียงกันแล้วแต่นะคะ
ไกด์ก็ประมาณนี้ครับ
อาจารย์ อืมประ
ที่ฟังไปเมื่อกี้ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะคะน้องเป๊กกี้มาศึกษาพี่วุฒินะคะ อ่ะ ฝากฝากฝาก รอติดตามกันแล้วกันนะคะ
รอติดตามครับ
ที่ช่องอาจจะเป็นเป๊กกี้หรือว่ากกแต้แล้วกันนะคะถาเบิงเด้อจ้ะ
ครับ
อ่ะซ้ำนี้แล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนายหา
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
งั
บ
สวัสดีค่ะพี่โจ